คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเลขชุดสองตัวล่าง ยี่สิบห้า ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลักสิบล่างเข้ามาแล้วสิบสองงวดติดต่อกัน ส่วนที่สองจะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเข้ามาแล้วสิบสองงวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่สามผมจะจับเลขเด่นปักหลักสิบล่าง เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง ก็จะทำให้เราได้เลขชุดสองตัวล่าง ยี่สิบห้า ประตู เข้ามาแล้วสิบสองงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลักสิบล่างเข้ามาแล้วสิบสองงวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สาม บวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างตัวที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างตัวที่สอง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างตัวที่สาม บวกด้วยเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างตัวที่สี่ บวกด้วยแปดก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างตัวที่ห้า มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สองพฤษภาคมปีหกเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกเมษายนปีหกเจ็ด เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบหกบวกแปดเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ เลขท้ายสองตัวล่างงวดที่สองพฤษภาคมปีหกเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ด ก็เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างศูนย์ ศูนย์ ก็เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่สิบสองติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกเจ็ด สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระ พระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถ รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่ง หรือรถ เอส ยู วี หรือกระบะสี่ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรยหนึ่งนะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย หกร้อยสี่สิบห้าบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัท บริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตู รหัสรยสาม ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท ยี่สิบแปด สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับ สำหรับ ไอแคร์ ก็ เจ็ดร้อยสิบ บาท ซึ่งลดไป สองร้อยห้าสิบ บาท อย่างกรณีบริษัท บริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตูนะครับ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท ไอแคร์ ก็ลดเหลือ แปดร้อยสี่สิบ บาท ก็เหลือสามร้อย ลดไป สามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็อีกห้าบริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ สำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทาง ไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ลูกลูกเพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน เจ็ด วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ใน ไลน์ เพิ่มเพื่อนก็ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู นะครับ ถ้าถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาตประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเข้ามาแล้ว สิบสอง งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่สิบสอง และบวกด้วยแถวที่สิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่สอง บวกด้วยสองก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่สาม บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่สี่ บวกด้วยแปด ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ห้า มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สองกุมพฤษภาคมปีหกเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกเมษายนปีหกเจ็ด เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม เลขท้ายสองตัวล่างงวดที่ สองพฤษภาคมปีหกเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างศูนย์ สอง ก็เข้าเลขศูนย์นะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สิบสองติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกเจ็ด สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า ต่อไป ผมจะนำเลขเด่นปักหลักสิบล่าง เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง ก็จะทำให้ได้ได้เลขชุดสองตัวล่างยี่สิบห้าประตู มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สอง ตัวที่สอง สองห้า ตัวที่สาม สองเจ็ด ตัวที่สี่ สองแปด ตัวที่ห้า สองเก้า ตัวที่หก สี่สอง ตัวที่เจ็ด สี่ห้า ตัวที่แปด สี่เจ็ด ตัวที่เก้า สี่แปด ตัวที่สิบ สี่เก้า ตัวที่สิบเอ็ด ห้าสอง ตัวที่สิบสอง ห้าห้า ตัวที่สิบสาม ห้าเจ็ด ตัวที่สิบสี่ ห้าแปด ตัวที่สิบห้า ห้าเก้า ตัวที่สิบหก เจ็ดสอง ตัวที่สิบเจ็ด เจ็ดห้า ตัวที่สิบแปด เจ็ดเจ็ด ตัวที่ สิบเก้า เจ็ดแปด ตัวที่ยี่สิบ เจ็ดเก้า ตัวที่ยี่สิบเอ็ด แปดสอง ตัวที่ยี่สิบสอง แปดห้า ตัวที่ยี่สิบสาม แปดเจ็ด ตัวที่ยี่สิบสี่ แปดแปด ตัวที่ยี่สิบห้า แปดเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับงวดนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ